สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ ตีคอร์ดง่ายๆ ฝึกไปทีละท่อนนะครับ ก็ ไม่ได้ทำแบบฝึกไปทีละท่อนนานแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าว่าใครไม่ request มาว่า ให้ช่วยสอนแบบฝึกไปทีละท่อนหน่อย ผมก็จะไม่ค่อยได้ทำนะครับในช่วงนี้นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงหัวใจพรือโฉ้นะครับ เป็นเพลงของมาลีฮวนน่า คอร์ดที่จะใช้ ก็จะมีอยู่แค่3คอร์ดนะครับ3คอร์ด มีคอร์ด G E minor แล้วก็คอร์ด D นะครับ เป็นคอร์ดง่ายๆนะครับ ก็จะลดมาจากคีย์ของต้นฉบับไป2ช่องนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ต้องใช้กาโป้ทาบไป สัก2ช่องนะครับ ทาบไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เล่น คอร์ดนี้ได้เลย แต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับ นานๆถึงจะได้พูดยาวๆแบบนี้สักทีนะครับ บางทีก็อาจจะพูดติดขัดบ้างนะครับ นานๆถึงจะพูดสักที มันไม่ค่อยคล่องตัว3คอร์ดนะครับ มีคอร์ด G E minor แล้วก็คอร์ด D นะครับ ถ้าว่าใครที่ว่ายังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะเป็นแบบเดียวหมดเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นแบบไอ้ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง พอจะฟังกันออกนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไป ไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรัก เธอ หรือว่าถ้าว่าใครที่ว่ายังมือใหม่ยังตีคอร์ดไม่ค่อยคล่อง เราก็ตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงก่อนก็ได้นะครับ ไอ้ลงขึ้นก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราตัดออกไปเลย <coughs> พอพูดมากเนี่ยเสียงมันจะน้ำลายลงคอ <laughs> เราตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือ ว่ามือใหม่บางคนอาจจะใส่ลงขึ้นเข้าไปได้แล้วก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผม ทำให้ดูแบบ ไม่ต้องใส่ลงขึ้นนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรัก เธอ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ลงขึ้นเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับเพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราตีคอร์ดแบบเดียว ทั้งเพลงเลยแล้วก็คอร์ดก็จะมีอยู่แค่3คอร์ด แต่ว่ามันก็จะไม่เล่นเป็นการวนไปซะทีเดียวนะครับเป็นสลับไปสลับมานะครับเป็น G E D แล้วก็กลับมา E แล้วกลับไป G แล้วกลับมา D มันจะ สลับกันไปอย่างนั้นนะครับไม่เหมือนบางเพลงที่ว่าวนทั้งเพลงเลยอันนั้นจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ช้าหน่อยก็จะ เล่นง่ายหน่อยนะครับ นะครับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเราพูดมาก <laughs> เพราะนานๆถึงจะได้พูดก็พูดไปเลย ลืมตัวพูดซะเยอะ เริ่มใน ท่อน intro นะครับจะมีคอร์ด G ต่อด้วย E minor ต่อด้วย D แล้วมาต่อด้วย E minor แล้วก็ต่อด้วย G ต่อด้วย D ต่อด้วย E minor แล้วก็มาจบอยู่ ที่คอร์ด D นะครับ ในช่วง intro นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ มีเพลงเดียวหรือเปล่า ไม่บอกพอเรามาลงคำว่าไม่บอกเราจะลงคอร์ด G ตรงคำว่าบอกนะครับไม่รู้ตอน intro ผม intro เพลงเดียวกันหรือเปล่า มันรู้สึกว่ามันจะ ขัดนิดนึงนะครับก็ เอาเป็นว่าเราเล่นคอร์ดให้ถูกแล้วกัน พอเราลงไม่บอกเราลงคอร์ด G ตรงคำว่าบอกเลยนะครับ เราพยายามลง ไอ้ คอร์ด ทีแรกกับคำ ให้มัน ตรงกันนะครับเพลงมันจะได้ฟังแล้วเพราะนะครับ ไม่บอกถ้าเราไปลงตรงคำว่าไม่บางทีมันก็ฟังไม่ได้นะครับไม่บอกเธอรู้แบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องลงคำว่าบอกนะครับในเพลงนี้ แต่สำหรับบางเพลงมันจะลากเสียงได้บางเพลงมันจะ ลง ไอ้ แล้วแต่คนร้องนะครับบางเพลงมันจะ ฟิกไว้ว่า เราน่าจะลงตรงนี้นะครับ ไม่บอกเราลงคอร์ด G นะครับลงตรงคำว่าบอกไม่บอก เธอรู้หรือเปล่าเปล่าลง E minor ตรงคำว่าเปล่าเปล่า ถึงเรื่องราวราวลงคอร์ด D นะครับราว ที่ฉันนั้นแอบรัก รักลง E minor รักเธอ เพียงพบครั้งแรกแรกลงคอร์ด G แรก ตัวฉันแอบจ้องมองมองมันจะยาวไปนิดนึงแล้วเรามาลงคอร์ด D มอง ถ้าเหมือนมีมอม้าออ่างงองูเราก็จะไปลงตรงงองูนะครับ เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเวอร์เวอร์ลง E minor เวอร์ น้องนี้พี่รักกลมเดียนเดียนลงคอร์ด D นะครับเดียน ไม่บอกแล้วก็ไปต่อในท่อนไม่บอกเธอไม่รู้แน่เดี๋ยวเรามาดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ มัน เนื้อร้องมันค่อนข้างจะยาวนะครับเพราะมันเป็นเพลงช้านะครับในเพลงนี้ เราก็เลยฟังดูมัน อาจจะยาวนะครับแต่ว่าคอร์ดมันเล่นไม่มากนะครับผมก็เลยต่อมา จนครบ ในท่อนแรกเลยนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ ไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า จึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรัก เธอ เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเวอร์น้องนี้พี่รักกลมเดียน ไม่บอกพอเรามาลงไม่บอกในท่อนต่อไปเราก็ลงคอร์ด G ตรงคำว่าบอก คล้ายๆกันเลยนะครับกับในท่อนแรกนะครับ ก็จะเล่นคอร์ด ก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าก็จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ ไม่บอกบอกลงคอร์ด G ไม่บอก เธอไม่รู้แน่ แน่ แน่มันแน่มันก็เหมือนกับว่าคำว่าแน่นี่มันจะจบไปแล้วเหมือนกันนะครับไม่บอก เธอไม่รู้แน่ แน่ พอ มันปลายเสียงของคำว่าแน่แล้ว แน่จบไปมันลง E minor ไม่บอก เธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ คำว่าแค่ หรือว่าแปลว่าใกล้ๆนะครับ แค่อยากเข้าไปแค่ลงคอร์ดดีแค่ หัวใจพี่ยังพรือโช โชลงคอร์ด E minor โช ก็แค่ผู้ชายชายลงคอร์ด G ชาย โยโบลแถมยังอ่อนโซโซลงคอร์ด D ครับ โซ รักของพี่พี่ลงคอร์ด G พี่ รักนี้แค่รักยอม ยอมยอบมันก็จะปลายเสียงของคำว่ายอบนะครับยอบ รักของพี่ รักนี้แค่รักยอบ ลง E minor นะครับปลายของคำว่ายอบนะครับยอบยอบ อยากแล้วก็ไปต่อในท่อนอยากมีใครสักคน เดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อน ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ 3 4ไม่บอก เธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ หัวใจพี่ยังพรือโฉ้ ก็แค่ผู้ชาย อยู่โบลแถมยังอดโซ รักของพี่รักนี้แค่รักยอบยอบอยากพออยากเราลงคอร์ด C ตรงคำว่าอยากเลยนะครับพร้อมกันเลยอยาก มีใคร สักคนแล้วก็ลงคอร์ด D ตรงคำว่าคนคน ช่วยผ่อนคลายใกล้ลง E minor คลาย ความเหงาความเศร้าที่ใจ ใจลงคอร์ด D ครับ ใจ บน บนลงคอร์ด C บน ทางเดินกว้างไกลไกลลงคอร์ด D ไกล ยังไม่มีใครแล้วก็ลงคอร์ด D อีกครั้งหนึ่งตรงคำว่าไกลนะครับมันจะเป็นคอร์ด D 2ห้องติดๆนะครับตรงนี้ คอร์ด D ตรงคำว่ากว้างไกลตรงนั้นแล้วก็ยังไม่มีใครอีก ห้องหนึ่ง บน ทางเดินกว้างไกล ยังไม่มีใคร หัวใจเพียงพรือโช เราลง E minor ตรงคำว่าโชนะครับโช ตรงหัวใจเพียงพรือโชลง E minor ตรงคำว่าโชโช ดีดีแล้วก็ไปในท่อน intro นะครับในท่อน intro ช่วงตรงกลางก็จะเล่นเหมือนกับในท่อนแรกเลยนะครับ ก็จะใช้คอร์ดเหมือนกันเลย ดีดีดี ดี ดีดี คงจะไม่ต้องทำให้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับอยากมีใครสักคน ลงพร้อมกันเลยนะครับกับคำว่าอยากคอร์ด C 3 4 อยากมีใครสักคน ช่วยผ่อนคลาย ความเหงาความเศร้าที่ใจ บนทางเดินกว้างไกล ยังไม่มีใคร หัวใจเพียงพรือโช เดียว ดีดี ดี ดีดี ไม่บอกแล้วก็กลับไปซ้ำไม่บอกเธอไม่รู้แน่อันนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิม แล้วก็ ในท่อน outro ตอนจบนะครับ ตอนจบก็จะเล่นคอร์ดเหมือนกันอีกนะครับแต่ว่ามันจะปิดท้ายคอร์ด G ตีลงไปทีเดียว ก็คือพอเราเล่นจบในคอร์ด D ตีดี เดี๋ยวทำให้ดูสัก4คอร์ดแล้วกัน G D E minor D แล้วก็ปิดท้ายที่คอร์ด G ตอนจบ ตีดี เราก็จะจบประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าเราสังเกตดูนะครับเพลงส่วนมากนะครับ มันจะไม่ใช่ทุกเพลงนะครับส่วนมากถ้าเราขึ้นคอร์ดไหนเวลาเราจบเราจะจบอยู่ที่คอร์ดนั้นนะครับ เราขึ้นคอร์ด C ก็ส่วนมากจะไปจบอยู่ที่คอร์ด C นะครับ มันจะไป จบห้องพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย